สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ตอนนี้ผมอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์ครับ มาเดินแฟชั่นวันนี้ นะครับผมก็มีเครื่องเล่นนะครับ B-duck นะครับ แต่ว่าต้องซื้อตั๋วเล่นก่อนนะ อยากรู้ว่า มันขนาดไหนก็ซื้อ ตั๋วไปเล่นดูนะครับ และด้านนี้ครับก็จะมี พี่ เป็ดนะครับผม B-duck นะครับอยู่ด้านหน้า ทางเข้านะครับแกรนด์สเตชั่น คุณผู้ชมน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่เคยมาที่นี่แล้วนะครับ เคยมาเดินแฟชั่นแล้ว นะครับผมน่าจะทราบ ดีนะครับผมว่า ตำแหน่งไหนอะไรเงี้ยนะเพราะมันจะมีแฟชั่นไอแลนด์แล้ว อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโพรมานาด นะครับผม เป็นโพรมานาดนะครับจะเจอ พี่เป็ด ตัวเริ่มเทิมนะครับผม B-duck ตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ สนใจก็ลองมาหาที่เป็ด ได้นะครับ หาไม่ยากครับอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพู นะครับโอเค แล้วก็มีแกร็บด้วยครับ โอ้โหนี่ ตัวใหญ่มากๆนะครับ ลายสวยมากนะครับมีลายแบบช้างอะไรอย่างนี้ด้วย นะครับผมทั้งสี ครีมครีมแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ โอ้โหให้เลือก เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ให้เลือกเขาเรียกว่ามีให้ดูดีกว่าระหว่างนี้ นะครับ และด้านนั้นมีชิงช้าสวรรค์อะไรครับเนี่ย โอเคนะครับอยู่ที่คันนายาวนะครับกรุงเทพนะครับถนนรามอินทรากิโลเมตรที่10นะครับ สวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเดินอาจจะมีแบบ สะบัดไปสะบัดมานิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้ผมลงมาเนี่ยผมต้องเดินบันไดด้วยนะครับผม ก็ ประมาทไม่ได้นะครับเดี๋ยวล้มอีก โอเค นี่เลยครับ อยากเจอพี่เป็ดให้มาที่นี่เลยครับที่ แฟชั่นไอแลนด์ผมมาเดินแฟชั่นแล้วแต่ไม่ใช่แฟชั่นโชว์ แต่เป็นแฟชั่นไอแลนด์ครับผม โอเค นะครับแล้วให้ดูเพิ่มเติมอีกสัก30 วิแล้วกัน นะคร่าวๆนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างเช่นอันนี้ครับก็ใช่ นะครับผม B-duck City Fun นะครับเป็นเคาน์เตอร์นะครับ ใช่ ด้านนี้นี่ทรงเหมือน ป้ายรถเมล์เลยนะครับผมที่นั่งไปหมดเลย นะครับ KKV เป็นร้านใช่ร้านขายช็อปร้านขายของนะครับ KKV อันนี้ครับ Eat MR ผมมีสเต็ก Eat MR ด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็ด3ตัวนี้นี่ โอเค B-duck Playful Winter Wonderland นะครับผม นะมีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น ขับรถบัมม้าหมุนหรือว่า ลานดาวรถบัม ใช่อันนี้เหมือนแบบ ลอยๆใช่ไหม เสียวๆหน่อย นะประมาณนี้ นะครับผม นี่ให้ดูกันคร่าวๆประมาณนี้อาจจะเกิน30วิแล้วแหละไม่เป็นไรนะโอเค ลองมาสนุกลองมา เยี่ยมชมกันได้ครับที่แฟชั่นไอแลนด์ถึงประมาณต้นปีหน้านะครับผมโอเค อยากดูข้างในเหรอไม่รู้จะได้เข้าไปไหมนะแต่ที่แน่ผมมาเดินแฟชั่นแล้วหนึ่งช่วงแล้วหนึ่งรอบ หนึ่งคลิปแล้วจัดไปหนึ่งช่วงเต็มๆเดินแฟชั่นแต่เดินหน้าห้างนะหน้าห้างแฟชั่น โอเคครับผม ขอบคุณครับ